Mediterranean Tessa เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความจุ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหก TEU ได้รับการส่งมอบแล้วที่เซี่ยงไฮ้ เรือลำนี้มีความยาวเกือบ สี่ร้อย เมตร มีพื้นที่ดาดฟ้าเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐาน สี่ สนาม
集装箱船呢是跟我们的生活呢
สามารถบรรทุกสินค้าได้ สองแสนสี่หมื่นตัน
息息相关的货物呢，就是从 轻工业产品到这个重工业产品都可以运。
วิศวกรของ China State Shipbuilding Corporation กล่าวว่าเรือลำนี้สามารถบรรทุกสินค้าตั้งแต่สินค้าอุตสาหกรรมหนักจนถึงสินค้าทั่วไป
这个船呢，现在是还是比较主要的一个船型。将会成为世界上最大的一个班轮
ถูกส่งมอบให้บริษัท Mediterranean Shipping จำกัดที่กรุงเจนีวา
啊，就是 地中海航运、亚洲、欧洲这个贸易的一个贸易船。
สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยบริษัทจะใช้เรือขนส่งสินค้าระหว่างเอเชียและยุโรป เรือยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ ที่ช่วยให้บรรทุกสินค้าได้มากขึ้น แต่ลดการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานคาร์บอน โดยสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ร้อยละ สามถึงสี่ หรือประมาณ หกพัน ตันต่อปี